เสาร์จะต้องพบได้เจอ ระวังนะเสาร์ที่ทำตัวเป็น เบอร์สองถ้าเป็นผู้หญิงนะ เสาร์นะครับ เป็นวิบากกรรมของท่านนะดิ้นไม่หลุดจะดัดไม่พ้นนั่นคือ ตำแหน่งเบอร์สอง เอาใครเป็นเบอร์สอง นะครับ แต่ยังคิด คิดจะ <laughs> จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะก็อยู่ไปถือว่าเป็นวิบากกรรมของท่าน แต่ถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญ ก็รีบถอยออกมาซะ นะมันอยู่ที่ที่ตัวท่านเองจะเลิกจะอยู่จะไปก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับ ถ้าคิดว่าขาก็มีสองขาเราก็มีสองแขนเราก็มีสมองก็ดีตาก็ดีหูก็ดีหากินได้นะ เลิกเป็นเบอร์สองเขาจะนะออกมายืนหลักปักฐานด้วยตนเอง ตายให้มันตายไปมันจะไม่มีกินให้มันรู้ไป <laughs> นะครับ ถ้าคิดเป็นเบอร์สองนี้ก็ไปทุกภพทุกชาติแหละ นะครับเรานะลุงเตือนไว้ อีกเรื่องหนึ่งดาวพระเสาร์ นะใครที่มีปัญหามีอุปสรรค ลุงบอกมาตลอดนะตั้งแต่ทำคลิปมาดาวพระเสาร์นะครับท่านมี
โอ้ดาวฝรั่งท่านไปละ
พระนาคปกเป็นพระประจำวัน นะมีองค์พ่อปู่พญานาคคุ้มครองดูแล เพราะฉะนั้นขอให้ท่านเกิดความศรัทธา
อ๋อมีองค์พ่อปู่พญานาคแต่ละ
ให้แน่วแน่เลยไปกับ
คุ้มครองดูแลเราเนี่ย
องค์พ่อปู่พญานาคราชนี่แหละ นะถ้าเป็นลุงชาตินะโอ้โหมีอย่างนี้นะ ศรัทธาเต็มที่เลยสร้างศาลปู่ไว้ที่บ้านเลยเขาลบบูชาเองเลย
โอ้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ท่านว่ามีดวง
สร้างเลยให้ยเอาไว้ไหว้เองบูชาเองที่บ้านเรานี่แหละ
พญานาคคุ้มครอง อื
อันไหนที่จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วก็ที่บ้านนั่นแหละทำไปเถอะ
ม อืม
นะ
ท่านให้ความคิด
บางคนนะครับบางคนเนี่ยโอ้ที่บ้านมีศาลปู่พญานาคศาลเทพ อยู่ที่บ้านนะ
อืม
ไปไหว้ปล่อยฝุ่นเคลอะเลยนู่นไปไหว้ที่อื่นนู่น
อืม
นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสร้างไว้ทำไมที่บ้าน
อืม
นะ
ต้องเคารพ
สาวครับนะถ้าที่บ้านท่านมีทำอยู่ท่านดูแลนะเก็บกวาดเช็ดถูบูรณะปฏิสังขรณ์
ที่บ้าน อุปถากบริขาร บูรณะจะได้โชคลาภ
องค์พ่อที่บ้านของท่านนั่นแหละให้สวยให้งามจัดสวนจัดต้นไม้ประดับประดามีน้ำตกน้ำพุ
อื ม อืม
นะทำนะครับนะ
ท่านให้ทำ
แล้วเดี๋ยวท่านก็จะได้สิ่งดีๆเทวดาเขาจะผ่านไปผ่านมาก็ก็แวะเวียนมาหา นะ
อืม
ลูกหลานของท่านอดีตชาติมาเกิดเป็นมนุษย์นะหรือว่าชาติหนึ่งชาติใดเราเคยเป็นลูกเป็นหลานเคยเป็น ญาติเครือญาติของเขาแล้วเราบำเพ็ญตบะได้ดีอธิษฐานจิตได้ดีก็มาเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบุญบารมี เราแผ่บารมีให้กับพญานาคสายยานทุกสายยานด้วยนะครับดาวพระเสาร์
อืมลูกพญานาค
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะส่วนตัว ไม่ได้ให้ทุกคนทำหรอกนะ มันอยู่ที่ว่าใครมีจิตศรัทธา
ศรัทธาอยู่แล้วครับ
นะครับเราก็ทำของเราไป
ลุงชาติ เดี๋ยวจะทำแล้วครับที่ท่านแนะนำในสิ่งดีครับ
ลุงก็ได้แค่แนะนำแค่นั้นเอง นะใครมีความเชื่อศรัทธาองค์เทพเทวดาองค์ไหนของท่าน
แล้วก็เคารพศรัทธาในองค์พญานาคอยู่แล้ว
เวลาไหว้พระสวดมนต์แผ่บุญกุศลให้เขาด้วย
เคยฟังดวงว่า
ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับเทพเทวดาที่ดูแลสังขารของข้าพเจ้า
นาคประจำองค์คือ มุจลินนาคา หรือพญานาคามุจลินครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงองค์ไหนอยู่กับเราเทวดาองค์ไหนมาหาเราอยู่กับเราเราจะบูชาองค์ไหนเราจะรู้ได้ยังไง ลุงชาติขอแนะนำนะครับท่านไม่ต้องไปฟังใครหรอก นะ ไม่ต้องไปฟังเลยเราคนนู้นคนนี้บอกเอ้ยเองมีองค์นั้นเองมีองค์นี้ฟังได้แต่อย่าเพิ่งไปเชื่อ นะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อซะเต็มร้อยนะ ให้ท่านฝันเห็นหนึ่งนะนี่เลยในนิมิตฝันเห็นแน่นอน
ฝันเห็น อืม
<coughs> ชัวร์เลยอันนี้นะครับ ถ้าฝันเห็นเมื่อไหร่เห็นบ่อยๆด้วยนะโอ้โหยิ่งชัวร์เลยนั่นแหละองค์นั้นแหละเอาเอาเลย แต่ถ้าไม่มาเข้าฝันเห็นไม่มาเข้าฝันบอกเลยเนี่ย
อืม เข้าฝัน
เขาไม่ได้มาเข้าฝันการเข้าฝันนี่คือเทพเทพเทวดาองค์นั้นต้องมาคุยกับเรานะในฝันนะ
เทพ
ไม่ใช่ฝันเห็นเออเลื้อยผ่านไปอย่างนี้ <laughs> อย่างนะอย่างอย่างอย่าง ต้องฝันว่าได้คุยกันเลยอย่างนั้นนะเออท่านคุยเป็นติเป็นจ่าเลยตุตะเลยอย่างเงี้ยเออ
อืม คุยฝันเห็นว่าได้คุย
แต่เราเชื่อเลยศรัทธาเต็มที่เลยนะครับนะอันนี้ลุงแนะนำนะแค่แนะนำเป็นความเชื่อส่วนตัว
อืม
ว่าการที่เราจะเชื่อศรัทธาเทวดาองค์ไหน คนนั้นบอกเรามีองค์นั้นองค์นี้
ฝันเห็น
เขาบอกได้เราฟังได้แต่เรายังไม่เห็นเรายังไม่ได้เจอกับตนเองอย่าเพิ่งไปเชื่อเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นนิมิตฝัน
นะครับอันนี้อาศัยความเชื่อนะความเชื่อความศรัทธา
ฝันเห็นดวงวิญญาณเห็นอะไรเรื่อยๆลุงชาติเอ้ย
ลุงจะชี้นำให้มันไปในทางที่เต็มร้อยอ่ะ
มีเซนส์พิเศษอยู่
ตราบใดที่ยังไม่เข้าฝันเห็นยังไม่ได้สัมผัสอะไรเลยอย่าเพิ่งเชื่อ
เท่าที่สังเกตตนเองนะครับ เซนส์อะไรก็
นะครับ
ตรง
นะครับแล้วท่านจะได้มีความสุข
รู้สึกจะแม่น
ท่านจะได้บูชาในสิ่งที่ท่านปรารถนาได้เต็มที่
ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันครับ
นะครับท่านจะถูกลองใจอยู่ตลอดนะ
สงสัยเกิดมาพร้อมกับความมีเซนส์
ลำบากบ้างยากจนบ้างอัตคัดบ้างสารพัดแล้วท่านจะทนได้ไหม นะครับคนมีองค์จะทนได้ไหม ถ้าทนไม่ได้เดี๋ยวก็เปลี่ยนองค์อีกหาองค์ที่ว่าทนได้ <laughs> เจอลุงชาติเห็นมาเยอะเลยนะ ทนให้ได้ครับวิบากกรรมคนวันเสาร์นะบุกน้ำลุยไฟ มีสารพัดเรื่องที่ท่านจะต้องผ่านอุปสรรคเยอะแยะไปหมดแม้แต่เรื่องชะตาชีวิตการงานการเงินความรัก นะท่านอย่าประมาทนะเงินนะท่านมีอยู่ดีๆเผลอๆร่วงอีกงานทำงานอยู่ดีๆเผลอๆมีปัญหาเลย นะทั้งที่มันไม่น่าเกิดมันก็เกิดความรักอยู่กันดีของของคู่คอนเนืองอยู่ดีๆเผลอๆมีมือที่สามพรวดเข้ามาจบเกมเลยนะระวังให้ดีครับเราอย่าทำผิดศีลผิดธรรม นะครับอย่าสร้างกรรมที่ไม่ดีแล้วชะตาชีวิตท่านจะรอดปลอดภัยขอให้โชคดีมีชัยทุกทุกคนครับดาวพระเสาร์กดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ
สาธุ รับไว้เป็นข้อคิด สติเตือนใจครับลุงชาติ
ใครจะดูดวงส่วนตัวก็โทรศัพท์เบอร์ลุงมีอยู่
ติดตามตลอดครับ